ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ปากพารวยห้าราศี วาจากระชากทรัพย์ รวยหนักหลักล้าน สมหวังทันใจ อันดับหนึ่ง ชาวราศีพฤษภ คิดหวังสิ่งใดเป็นจริงโดยฉับพลัน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง จะมีโอกาสรับทรัพย์ ชีวิตจะกลับมารุ่งเรือง และโดดเด่นอีกครั้ง ถ้ารอคอยอะไรอยู่ จะสำเร็จสมหวัง ดังใจคาดหวัง สิ่งที่คุณไขว่คว้าจะได้มาครอบครอง แต่ระวังจะมีคนอิจฉาริษยาในสิ่งที่คุณมี พยายามมองหาทางแห่งความสุขของชีวิต ควรทำบุญเสริมดวงชะตา ถวายหลอดไฟ ทำบุญค่าไฟสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเกิดความราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ อันดับสอง สำหรับชาวราศีเมถุน ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ได้ชีวิตหลากหลายแบบเลยก็ว่าได้ ได้เจออะไรมากมายเข้ามา เป็นเดือนที่มีประสบการณ์หลากหลายรูปแบบ คิดหวังสิ่งใดจะเป็นจริงโดยฉับพลัน ดวงช่วงนี้พูดจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โดยเฉพาะคนที่ทำมาค้าขาย หรือเป็นทนาย เป็นนายหน้า การติดต่อเจรจาจะสำเร็จดังหมายควรทำบุญเสริมดวงชะตา โดยอาหารจะเป็นการทำโรงทาน เลี้ยงอาหาร แจกอาหารก็ได้ กับผู้ยากไร้ หรือเด็กๆตามมูลนิธิต่างๆ จะทำให้ชีวิตของคุณนั้น มีกินมีใช้ไม่ขัดสน อันดับสาม ชาวราศีกัน ในช่วงนี้ถ้ามีการติดต่อเจรจาอะไรก็ตาม จะผ่าน หรือถ้ารอคอยคำตอบอะไรอยู่ จะได้คำตอบที่ตรงแก่ใจ การตกลง หรือร่วมมือกับใครบางคน จะเกิดผลสำเร็จ ธุรกิจการค้าการขาย ปังสุดๆ ได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน อะไรที่เคยยาก ก็จะกลับมาง่ายทุกอย่าง ชีวิตจะเริ่มราบรื่นมากยิ่งขึ้น ข้อควรระวัง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบกระทันหัน คุณควรปรับตัวให้ทัน เคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญด้วยการร่วมบุญซื้อที่ดิน ถวายวัด หรือขอพรช้างเอราวัณ จะสุขสมหวังดั่งใจหมาย สี่ ชาวราศีพิจิก ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเองนั้นเริ่มปล่อยวาง อะไรที่คุณยึดติด คุณจะเริ่มปลงกับมัน ในเมื่อไหร่ที่คุณนั้นทำการค้าการขาย โชคชะตาจะเข้าข้าง การลงทุนลงแรงอะไรไป จะไม่เหนื่อยฟรี ได้ผลสำเร็จเกินคาด เงินทองไหลมาเทมา หากคุณต้องการเสริมดวงชะตาให้ปังมากขึ้นกว่าเดิมควรถวายสังฆทาน ทำให้ชีวิตของคุณนั้นจะรุ่งโรจน์มากกว่าที่ผ่านมา สุดท้ายนี้ ชาวราศีธนู เดือนนี้คุณจะหลุดพ้นจากบางอย่าง และมีโอกาสจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีการจัดระเบียบชีวิตตัวเองใหม่อย่างจริงจัง สิ่งที่ควรระวัง ระวังแตกหักกับคนใกล้ตัวควรทำบุญเสริมดวง ถวายธูปเทียน แผ่นทอง ชุดไหว้พระ ส่งเสริมดวงชะตา ให้เกิดความมั่งคั่ง ชีวิตสว่างไสว ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ